ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด นะคะรวบแก็งค์ลักรถจักรยานยนต์รายใหญ่ในพื้นที่ภาค เจ็ด ได้ค่ะพร้อมของกลางซึ่งเป็นรถกว่า สี่สิบ คัน เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาพลตำรวจโทพงศรเจียมอ่อนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด พลตำรวจตรีเรวัตกลิ่นเกษรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด พลตำรวจตรีเพชรรัตน์แสงชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีและพันตำรวจเอกภาสกรเกตอำนวยกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพธารามจังหวัดราชบุรีนำตัวนายวนัสสินวาดนายวุฒิชัยแซ่เฮงนายพานุพงษ์เนนโสภานายณัฐพงศ์ประมวลสุขและนายบัณฑิตละมูลศิลป์ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันลักทรัพย์และรับของโจรพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ยี่ห้อต่างๆจำนวน สี่สิบเอ็ด คันมาแถลงข่าวที่สถานีตำรวจภูธรโพธาราม หลังจากที่เจ้าหน้าที่ห้องวิทยุของสถานีตำรวจภูธรโพธารามรับแจ้งจากผู้เสียหายว่าถูกขโมยรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave รุ่น เวฟร้อยสิบนะคะสีแดงดำหมายเลขทะเบียนขอไข่สบฤษีคอควายหกแปดสี่ราชบุรีที่บริเวณหน้าร้านค้าหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองตาคตอำเภอโพธารามโดยคนร้ายมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองโพธารามจึงแจ้งวิทยุให้สายตรวจทุกสายสกัดจับและสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ในที่สุดคือนายวนัสและนายวุฒิชัยเมื่อนำตัวมาขยายผลก็สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ที่ร่วมแก๊งลักรถจักรยานยนต์เพิ่มอีกสามคนพร้อมของกลางที่เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อต่างๆที่ซุกซ่อนในห้องนอนห้องน้ำรวมทั้งภายในห้องเก็บของภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในตำบลดอนทรายอำเภอโพธารามและบ้านเช่าแห่งหนึ่งในตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามรวม สี่สิบเอ็ด คันจึงยึดไว้เป็นของกลางทั้งหมดนั้นนำมาสอบสวนโดยจะสอบสวนว่าเป็นรถที่แจ้งหายไว้ในหลายพื้นที่พื้นที่ใดบ้าง จากการสอบสวนผู้ต้องหา ห้า คนก็สารภาพว่าออกตระเวนไปตามบ้านหรือร้านค้าที่มีผู้จอดรถไว้หน้าร้านถ้าพบรถจักรยานยนต์ที่จอดคากุญแจไว้ก็จะเข้าไปขับรถออกมาเลยโดยจะไปตามพื้นที่ต่างๆในพื้นที่ราชบุรีสมุทรสงครามนครปฐมและกาญจนบุรีจากนั้นก็จะนำรถที่ขโมยได้ไปขายให้กับทางเจ้าของปั๊มน้ำมันดังกล่าวทราบมาว่ารถเหล่านี้จะนำไปขายต่อให้กับแรงงานต่างด้าวตามโรงงานในราคาถูกซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ทำการขยายผลไปยังโรงงานต่างๆที่มีแรงงานต่างด้าวเคยซื้อรถจักรยานยนต์ไปใช้ นอกจากนี้พลตำรวจโทพงศรเจียมอ่อนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด ยังได้ฝากแจ้งเตือนประชาชนที่มีรถจักรยานยนต์ให้ระมัดระวังเวลาจอดรถให้ล็อกคอแล้วก็ถอดกุญแจออกเพื่อเป็นการป้องกันทรัพย์สินมิให้สูญหายและถ้าผู้เสียหายรายใดที่เคยถูกคนร้ายกลุ่มนี้ก่อเหตุสามารถมาดูรถของกลางได้ที่สถานีตำรวจภูธรโพธารามและการจับกุมแก๊งคนร้ายรายนี้เชื่อว่าจะช่วยทำให้เหตุการณ์รถจักรยานยนต์ถูกขโมยนั้นลดลงไปได้มากเพราะแก๊งนี้ถือเป็นแก๊งใหญ่ในภาค เจ็ด และได้ของกลางลักษณะสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่เคยจับกุมมาได้
ว่ากว่าจะไล่จับกันได้เนี่ย จากจุดที่ลักเนี่ยไปถึงจุดที่จับ
โดนเห็นไหม
นะก็เลยมา ชื่นชมแล้วก็ให้
บุญชูบุญชู
มี
คนแรกเลยใช่ไหมบุญชูอ่ะ
โดนอะไรบ้างยัง ยังไม่โดนเลยเหรอ
มีจี้
เนี่ย
ไอ้สัตว์เขา มึงไปยืนอยู่ตรงไหนล่ะไอ้เหี้ยนั่นมันยืนอยู่ตรงนั้น